วันนี้ทาง Porjai Assets ก็จะพาไปชมทรัพย์พร้อมขายจากทางธนาคารที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นโครงการ Metro Luxe รัชดานะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้า MRT ห้วยขวาง แล้วก็ MRT สุทธิสาร ตัวโครงการเองก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของ MRT ทั้ง 2 สถานีนะครับ ประมาณ 500 เมตร เดินประมาณสัก 3-4 นาทีก็ถึงละ ยูนิตที่เราแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นแบบ 1 ห้องนอนนะครับ ขนาด 28.46 ตารางเมตร อยู่ที่ชั้นที่ 3 ก็จะเป็นอาคาร A วิวก็จะเป็นสระว่ายน้ำระเบียงหันทางทิศใต้ครับ ตัวยูนิตนี้ก็จะมีความสงบร่มรื่นนะครับ เพราะว่าได้ร่มไม้ในการที่จะบังแดด แล้วก็บังสายตา ตัวเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ที่ติดมากับห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ pantry แล้วก็มีตู้แขวน ในขณะที่ภายในห้องนอนเองก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดมากับห้องนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่อยู่บริเวณห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน รวมถึงยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ rain shower ที่อยู่ภายในห้องน้ำ แล้วก็เครื่องดูดควันตรงบริเวณ pantry นะครับ ยูนิตนี้ทางธนาคารเปิดขายที่ราคาประมาณ 3.4 ล้านเกือบๆ 3.5 ล้านนะครับ แต่ว่าเป็นราคาก่อนต่อรอง ซึ่งถ้าหากใครสนใจอยากจะสอบถามวิธีในการเสนอซื้อทรัพย์พร้อมขายรายการนี้ รวมถึงราคาที่ควรต่อรองเพื่อให้ได้ราคาที่คุ้มค่ามากที่สุด สามารถทักแชทแล้วก็โทรเข้ามาตามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็จะพาทุกคนก็ไปดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ จะเริ่มจากสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางของบริเวณ 4 อาคารนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีfacility อีกหลายรายการนะครับ ทั้งฟิตเนส ทั้ง jogging track ตัว living area สวนหย่อมสนามเด็กเล่น หากใครสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับ รวมถึงโทรมาที่ 0955605850